ประพันธ์ได้ไปบอกคุณพ่อว่ามีความรักกับแม่อุไรและขอให้ท่านไปขอให้
พ่อ ผมอยากแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งหล่อนชื่อว่าแม่อุไร
เนอะแต่พ่อนี่ไม่ชอบผู้หญิงอย่างเยี่ยงแม่อุไรเลยนะลูก
ทำไมล่ะพ่อ
รู้ไหมที่บ้านหลังนั้นน่ะก็เหมือนโรงเรียนสอนฝึกหัดเจ้าชู้เลยนะ
แต่ผมรักหล่อนผม ทำหล่อนท้องมาแล้วครับพ่อ
ที่เจ้า ได้ทำอย่างนี้พ่อก็สิ้นคิดคำพูดเหลือเกิน ที่เจ้าได้ชิมสุกก่อนหามไปแล้ว เอาอย่างนั้นก็ลองคบกันไปดูก่อน1 ปี
ผมอยากเจอหน้าสักครั้งหนึ่งอะพ่อ
ตามใจ
เอาตังค์เลยนะครับพ่อ
เมื่อการสู่ขอเป็นอันตกลงกันแล้ว คุณพ่อได้ไปหาเจ้าคุณผู้สำเร็จราชการมหาดเล็ก เพื่อขอให้ท่านช่วยเป็นธุระจัดการให้ได้รับเกียรติยศ เมื่อแต่งงานกันแล้วได้ตกลงมาฮันนีมูนที่หัวหิน
ใครกันแน่
แม่อุไร ว่าเราได้เริ่มรักกันจริงจังที่หัวหินจึงอยากมาอีก
สวยค่ะสวย เก็บ นี่เธอเดินให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเธอเหยียบเท้าฉันเนี่ย
เป็นอะไรของคุณอีกเนี่ย
คุณเหยียบเท้าดิฉันดิฉันเจ็บแล้วก็ไม่ขอโทษ
ขอโทษ
ดูดิผู้คนก็มองกันหมดแล้วเนี่ย
เพราะคุณเสียงดังอยากโวยวายอ่ะ
ก็คุณน่ะทำกับฉันก่อนน่ะ
ผมว่าคุณที่บ้านดีกว่า
เออกลับกรุงเทพไม่อยู่แล้วไม่เที่ยวแล้ว
ทำให้เป็นเหตุรำคาญใจมากขึ้นตั้งแต่ต้นทีเดียวเมื่อกลับมาถึงสถานี
อุ้ยคุณเดินเร็วๆสิ
ไม่มีใครมารับเลย
เดินเร็วๆ
อะไรของคุณอีกเนี่ย
คุณเดินช้าๆเนี่ยรถไฟมันจะขึ้นแล้วเนี่ย ลงแล้วเนี่ย เร็วๆเดินเร็วๆ
คุณเดินช้าเลยสิไม่รอผมเลย
คุณนี่ไม่ทันใจฉันเลย น่าเบื่อ และเนี่ยไม่มีใครมารับเลยเนี่ยมาถึงตั้งนานแล้วฮะ
แล้วพ่อไม่สบาย
แล้วป้าพาล่ะ
มาพาพ่อคุณพ่อที่โรงพยาบาล ไม่มีใครว่างเลย
อุ้ย งั้นเรียกแท็กซี่มาน่าเบื่ออยากกลับบ้านอยากนอนไปเรียกแท็กซี่
แท็กซี่ อะไรของคุณเนี่ย
ฉันเหนื่อยอ่ะฉัน อยากพักผ่อน
ไปเถอะสำเพ็งครับ
รถนะขับเร็วๆหน่อย
พอมาถึงบ้านก็แลเห็นว่าบ้านยังไม่พรั่กพร้อม ถนนเพิ่งจะโรยกรวดใหม่ๆและสวนก็ยังไม่ได้ลงมือทำเลย
โอ๊ยบ้านรกจริงเลยไม่มีใครทำเลยเหรอเนี่ยฮะปล่อยแบบนี้ได้ยังไง
เออผมว่าเรามาช่วยกันจัดบ้านดีไหมตามภาษาผัวเมียที่แต่งงานกันใหม่
ดิฉันไม่ได้บ่าวนะคะคุณประพันธ์
ผมไม่เคยคุยเป็นบ่าวเลยนะ
ดิฉันไม่รู้จักเครื่องเรือนใช้ดิฉันทำไม่เป็นหรอกค่ะ
ผมว่าคนดีออกช่วยกันจัดบ้านจะได้น่าอยู่กว่าเดิม
ดิฉันไม่ทำดิฉันทำไม่เป็น อยากทำก็ทำของคุณเลยกันดิฉันขอลาค่ะ
ครั้นถึงเวลากินข้าวเย็น
ไม่เป็นไรกินข้าว
ไม่เป็นไรกินข้าว
วันนี้มีอะไรมั่งเนี่ย
ผัดเผ็ดปลาดุก
อร่อยไหมเนี่ยฉันไม่ชอบกินเผ็ดนะคะ
คุณกินคุณรู้เองอ่ะ
อุ๊ยรสชาติจืดก็จืดเผ็ดก็เผ็ดเกิน
คุณจะเรื่องมากได้ไหม
ไม่ได้หลังใจเลย ฉันกินข้างนอกดีกว่าฉันจะกลับบ้านไปหาเจ้าคุณพ่อขอตัวนะคะ
คุณจะไปไหนคุณดูอะไร
ดิฉันจะไปเที่ยวค่ะ
คุณมีงานทำเหรอ
มีอยู่ด้านนอกดิฉันจะไปหางานทำด้วยค่ะ ไปก่อนนะคะ อุ้ยหงุดหงิดจะไปช้อปปิ้งดีกว่า
หลังจากที่แม่อุไรแท้ง ก็ได้ ออกไปเที่ยว ค้างหนี้ไว้ตั้งหลายพันบาท
จดหมายมาส่งครับ
ครับ
โอ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยอ่ะแดดก็ร้อนวันนี้
คุณดูอะไร
อะไร
นี่คืออะไร
อะไรอะคะ
คุณทำอะไรมาถึง 1,500 บาท
ก็บินนะคะบินทวงหนี้ทำไมเหรอคะแค่นี้คุณจ่ายไม่ได้เหรอคะเงินเดือนคุณก็เยอะ
คุณรู้ไหมกว่าไปหาเงินมาได้ยากแค่ไหน
แล้วทำไมก่อนที่คุณจะแต่งงานกับดิฉันทำไมคุณไม่ไต่ตองให้ดีก่อนล่ะคะ ว่าดิฉันจะต้องใช้จ่ายอย่างไรบ้างดิฉันจะประสงค์ตามคุณไม่ได้หรอกนะคะ
อืม โอเค
แต่เงินเดือนของประพันธ์นั้นมีเพียง200 บาทเท่านั้น ในที่สุดประพันธ์จึงต้องไปขอเงินจากคุณพ่อเพื่อมาใช้หนี้ของแม่อุไร
มีอะไรอะลูก
พ่อครับผมขอยืมเงิน 1,500 บาทครับ
อ้าวจะเอาไปทำอะไร
ใช้หนี้ครับไม่เป็นไรครับ
อะไรกันเนี่ยลูกแต่แค่ผู้หญิงคนเดียวนะทำไมใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยเหลือเกิน
เออคือผม ผม
มากไปนะลูกแค่ผู้หญิงคนเดียวใช้จ่ายตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่สมควรเหตุผลเลยลูก
พ่อขอโทษครับเราจะระวังให้มากกว่านี้ครับ
ได้แต่อ่ะเดี๋ยวพ่อออกมาจ่ายให้ก่อนก็ได้ โหตั้ง1,500 บาทเลยใช่ลูก
ครับพ่อ
อะไรกันคะเนี่ยฮะคุณลงข่าวอย่างนี้ได้ยังไง
ครับผมครับ อะไรของคุณอีกอะ ข่าวไหน
ดิฉันเสียหายนะคะคุณลองอ่านดู
ความในจดหมายความว่าประพันธ์ไม่ขอรับผิดชอบใช้หนี้สินของภรรยาอีกต่อไป
เป็นยังไงมั่งล่ะสะใจมากใช่ไหม
ผมรู้จริงๆผมสาบานได้ผมไม่ได้ลงข่าวนี้
คุณไม่อยากช่วยฉันเลยใช่ไหมประพันธ์คุณถึงทำอย่างเงี้ย
ผมไม่ลงจริงๆสาบานได้เดี๋ยวผมจะช่วยสืบให้ได้ว่าใครลงข่าวนี้
งั้นก็เรื่องของคุณละกันฉันขอตัวทำไม
เดี๋ยว นี่ยาไปใช้นี่
ขอบคุณ
ในคืนวันเดียวกันนั้นเอง คุณหลวงเทพปัญหาได้มาหาประพันธ์ที่บ้าน
อ้าวทำอะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีครับคุณหลวง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจอตั้งนานนี่โตขึ้นเยอะเลยเนี่ย
ทราบว่ามีธุระอะไรครับ
อ้าวมาหาเฉย วันนั้นตอนบ่ายวันนั้นเห็นแม่อุไรไปเที่ยวกับพญาตะเวนนครใช่ไหม
ที่ไหนครับ
ที่ไหนนะ เยาวราช
เหรอครับ ผมคง จำเขาผมไม่ได้แล้วผมรักเขามากๆแล้วครับ ผมต้องทิ้งไปทิ้งอยู่แล้ว
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว
จะเอาไงดีเนี่ยช่วยคิดหน่อยดีครับ
เดี๋ยว เอาไงดีล่ะ
อย่าดีป่ะครับ
ดูมันไปก่อนแล้วกัน
โอ้คุณหลวงมันหลายรอบแล้ว เงินเดือนผมแค่200ดูเขาจะจ่าย4,500อย่างเงี้ย ผมจะใช้ตังค์ที่ไหนจ่ายล่ะครับ ผมว่าเลิกดีกว่า
ดีอะ อะไรเราก็ต้องสั่งสอนมันบ้าง
โอเคคุณหลวงครับ ตามนั้นกันครับผมคนที่มาบอกครับผมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปแล้วนะ
ครับโชคดีครับ
ครับผม
ในขณะนั้นเอง แม่อุไรได้ขึ้นรถยนต์กับพระยาตะเวนนครขับผ่านหน้าบ้านของประพันธ์ไป
แปรนแปรน แปรนแปรน ไปเร็วๆดิคุณอุ้ยตรงนี้ขับช้าๆนิดนึง
และเมื่อผ่านบ้านนี้แกล้งขับช้าๆเพื่อให้ประพันธ์เห็นถนัดๆด้วย
มันแม่อะไรนี่หว่ามาหาใครวะ
ขับช้าๆหน่อยเลยตรงนี้ขับช้าๆหน่อย
พญาตะเวนไอเวน
เอาเลยรีบไปรีบไปรีบไป
ประพันธ์ ได้ส่งจดหมายไปหาแม่อุไรหลายฉบับเพื่อชวนกลับบ้าน
มาส่งให้หน่อยสิ ตามจ่าทองที่อยู่
เอาจดหมายได้ครับไหนมาดูซิ ได้แล้ว ชิงชิงทิ้ง อะไรก็ไม่รู้ น่าเบื่อ น่ารำคาญ ส่งกลับคืนให้คุณประพันธ์ด้วยนะคะ รับจดหมายด้วยครับ
ครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอเคเราก็มันเป็นง้อเหมือนกัน คุณหลวงใช่นะครับสวัสดีครับ
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหว้พระเถอะลูก
ไม่ทราบว่านี่ธุระอะไรป่ะครับ
มาเยี่ยมเยียนเฉยๆแล้วแม่อุไรเป็นไงบ้าง
เหรอครับ คุณหลวงก็ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน ผมทำไงดีล่ะครับ
ถ้ามันมากขนาดนี้แล้วสงสัยก็ต้อง มีการหย่าแล้วล่ะ
ผมจะทำตามที่คุณหลวงแนะนำนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วมัน เยอะเกินนะครับหลายครั้งแล้ว แล้วไอ้เวรนั่นอีก จริงๆคุณหลวงผมไม่ไหวแล้วจริงครับผมจะหย่าไม่อะไรผมหย่าให้ได้
ทำอะไรก็คิดดูให้ดีๆจริงๆนะแต่ว่าเรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ตามเลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวไปทำธุระต่อกันนะ
ครับ
เดี๋ยวแวะมาเยี่ยมใหม่โอเค
ครับ นะครับ
ไม่เป็นไรไหว้พระ
ครับ
ประพันธ์ก็ปรึกษาหารือกับหลวงเทพและในที่สุดหลวงเทพรับธุระไปพูดจากับแม่อุไรขอหย่าขาดจากกัน ในชั้นต้นแม่อุไรไม่ยอม แต่หลวงเทพชี้แจงว่าถ้าไม่ยอมหย่าฝ่ายฉันก็ไม่มีทางอื่นนอกจากฟ้องชายชู้ แม่อุไรได้ไปปรึกษาหารือกับพญาตะเวนนคร
ในเวลาไม่นาน
พญาตะเวนนครได้พาแม่อุไรมาที่บ้านแล้วพบปะกับเมียทั้งเจ็ดของเขา
ใครกันล่ะคะเนี่ยคนใช้เหรอคะ
นี่เมียทั้งเจ็ดของเราเอง
อุ๊ยตายแล้ว
อะไรกันคะเนี่ย
นี่เมียใหม่ของเราเองครับ
อะไรมีแต่เขาไม่พออีกเหรอ
ดูดิแต่งตัวอย่างกับคนใช้เลยอ่ะไม่ไหวเลยนะคุณนี่ไม่ดูแลเมียเลยถึงว่าได้หาดิฉัน
อุ๊ยจะไม่ไหวแล้ว
วันนี้คุณจะไปทำงานไม่ใช่เหรอคะเดี๋ยวฉันไปส่ง
ไป ไปทำงานแล้วเนี่ย
ฉันไปส่งนะคะ บ๊ายบายค่ะที่รักจุ๊บเจอกันนะคะ
จุ๊บ
มันนี่นะโอ๊ยอะไรกันน่ะ
เมื่อพญาตะเวนนครกลับมา แม่อุไรก็ได้ฟ้อง เกี่ยวกับที่เมียทั้งเจ็ดของ พญาตะเวนนครได้กระทำเธอ
เป็นไงอยู่กันปองดองกันดีหรือเปล่า
เขากลั่นแกล้งดิฉันนะคะ คุณเมียเขาตบตีฉันนะคะเขาใช้งานฉันอย่างหนัก คุณหลวงต้องจัดการนะคะดิฉันไม่ยอมอ่ะคุณหลวงอ่ะ
แล้วจะให้เราทำยังไงเนี่ย
คุณหลวงก็ไล่นางพวกนี้ทั้งเจ็ดออกไป หรือไม่คุณหลวงก็หาบ้านอีกหลังให้ฉันอยู่ฉันทนอยู่พวกนี้ไม่ได้หรอกนะคะ
ได้งั้นเราทำตามคำขอของเจ้าทั้งสอง
โอเคงั้นตกลง
พญาตะเวนนคร ได้เป็นหาบ้านให้แม่อุไรอีกบ้านหนึ่งที่ถนนราชประสงค์
อะไร